สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปออีกเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กัน คุณครูปอนะคะ ก็มีคำคล้องจองง่ายๆ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ทำท่าทางประกอบกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจอง พร้อมทำท่าประกอบกันเลยนะคะ วันหนึ่ง พี่แจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปตักน้ำกับแจ็ค โอ้ยแจ็คตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็ค ศีรษะแตกเพราะตกตามลงมา ตอนนี้เด็กๆก็จะอยู่ในท่าเตรียมพร้อมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูปอก็ยังมีนิทานสนุกๆอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ
นิทาน กลางวันกลางคืน เรื่องโดยวนิดา ภาพโดยพรเนตร พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูซีเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย เอ๊ะ แล้วมีใครจำได้ไหมคะ ว่านิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ากลางวันกลางคืน และมีใครรู้บ้างไหมเอ่ยว่า กลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้าเด็กๆไม่รู้นะคะ วันนี้คุณครูปอจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะว่า กลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราทุกคนเนี่ยอาศัยอยู่บนโลกค่ะ ซึ่งโลกของเรามีรูปทรงเป็นรูปทรงกลมนั่นเองค่ะ และโลกของเรานะคะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะ โลกของเรามีการหมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งโลกของเราหมุนครบ1รอบเนี่ยจะถูกเรียกว่า 1 วัน ใช้เวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากหมุนรอบตัวเองแล้ว โลกของเรายังหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งการที่โลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเองไปพร้อมๆกับหมุนรอบดวงอาทิตย์นั้น จะทำให้โลกของเรานะคะ มีหนึ่งด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์ ซึ่งด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์เนี่ยจะถูกเรียกว่ากลางวันค่ะ ซึ่งเวลากลางวันจะเป็นเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น และด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์นะคะ จะถูกเรียกว่ากลางคืนค่ะ คือเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้านั่นเอง การหมุนตัวของโลกนะคะ และหมุนไปรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้เกิดเป็นกลางวันกลางคืนค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ โดยกลางวันนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ เรียกว่า day day D A Y day กลางคืนค่ะ เรียกว่า night night N I G H T night
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำใบงานกันนะคะ โดยคำชี้แจงคือ ระบายสีให้สวยงาม พร้อมเขียนเติมคำในช่องว่างค่ะ โดยภาพที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นภาพของบ้านที่แบ่งครึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งเป็นกลางวัน อีกครึ่งหนึ่งเป็นกลางคืนค่ะ และช่องว่างด้านล่างนะคะ คำที่เด็กๆจะต้องเขียนเติมลงไปก็คือคำว่า กลางวัน กลางคืน เขียนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปคุณครูปอขอให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือภาษาสำหรับเด็กประถมวัยเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ และให้เปิดไปที่หน้าที่ 4 ค่ะ โดยในหน้าที่ 4 นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสระอึและสระอือค่ะ คำชี้แจงแรกคือ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ สระตัวแรกที่เด็กๆจะต้องเขียนก็คือสระอึ ออกเสียงอึค่ะ และสระตัวถัดมาคือสระอือ ออกเสียงอือค่ะ คำชี้แจงด้านล่างนะคะ เขียนตามรอยประ และเขียนสระอึ และสระอือให้สมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่ผสมสระอือค่ะ คำแรกอ่านว่า ถือ ถออือ ถือ ด้านล่างค่ะ อ่านว่า ชื่อ ชออือ ชื่อ ชื่อเอก ชื่อ ขวามือนะคะ จะเป็นคำที่ผสมสระอึค่ะ คำแรกอ่านว่า บึง บออึงอ บึง ด้านล่างค่ะ อ่านว่า ตึก ตออึกอ ตึก จากนั้นให้เด็กๆเขียนตามรอยประ เติมสระอึและสระอือในช่องว่างให้สมบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 5 ต่อเลยนะคะ โดยในหน้าที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ผสมสระอาค่ะ โดยคำชี้แจงคือ เขียนสระอาในช่องว่างให้สมบูรณ์ และอ่านคำตามครูค่ะ เด็กๆ มาอ่านคำไปพร้อมๆกับคุณครูปอเลยนะคะ คำแรกเลย อ่านว่า ปู่ ปออู ปู ปูเอก ปู่ค่ะ คำที่สอง อ่านว่า ย่า ยออายา ยาเอก ย่าค่ะ คำต่อไป อ่านว่า ตา ตออา ตา คำต่อไปค่ะ อ่านว่า ยาย ยออายอ ยายค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อ่านว่า ลุง ลออุงอ ลุง ต่อไปอ่านว่า ป้า ปออาปา ปาโท ป้า คำต่อไปอ่านว่า พ่อ พออพอ พอเอก พ่อค่ะ ต่อไปคือ อา ออา อาค่ะ คำต่อไปคือคำว่า แม่ มอแอแม่ แม่เอกแม่ค่ะ และคำสุดท้ายอ่านว่าน้า นออานา นาโทน้าค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนตามรอยประ และเติมสระอาในช่องว่างให้ครบด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ คือเขียนพยัญชนะ และสระในช่องว่างค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า ตา ตออาตาค่ะ โดยพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ตอเต่า เก่งมากๆเลยค่ะ และสระก็คือสระ สระอาค่ะ ด้านล่างค่ะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า อา ออาอาค่ะ โดยพยัญชนะต้นคือตัว ออ่างค่ะ และสระก็คือ สระอานั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูปอนะคะ ก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ